สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ด้วยครับผม คลิปนี้เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูรถเกี่ยวข้าว temco เกษตรพัฒนาครับ All New Pro S7000 ครับผม ใหม่ล่าสุดครับผม กำลังเกี่ยวอยู่พอดีนะฮะ เลยเก็บบรรยากาศมาให้ชมกันครับผม ฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะ ผ่านไปยังช่องเสี่ยนุ้ยนะครับผม นี่ฮะ โอ้โหคล่องตัวมากครับ ลีลาการเกี่ยว ข้าวล้มฮะ ข้าวล้มนาลม นี่ มาชมไปด้วยกันเลยฮะ แปลงสุดท้าย ทีมงานเสี่ยโอ๊ต จากไหนไม่รู้นะ เสี่ยโอ๊ต 0854111549 รุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ใหม่ครับ Isuzu 6HK 240 แรงม้า All New Pro S7000 นะ รุ่นนี้จะ ให้ปากเลดเกลียวเลด อุ้มเลดนะฮะ คอไม่แน่ใจเป็นเลดป่ะนะ พวกท่อข้าวต่างๆนี่น่าจะเป็นเหล็ก อยู่ที่สเปคของลูกค้าเลือกซื้อนะฮะ ราคาก็ ลดหย่อนกันไป ตามสเปค รุ่นนี้จะเป็นรุ่น S Series นะฮะ ปี 2025 นะฮะ ช่วงล่าง น่าจะให้ มาเป็น 12 HT ปั๊มชั้นใช้ปั๊มของอีตัน เบอร์ 23 นะครับ ข้าวล้มท่านผู้ชม กินได้นิ่มเลยฮะ รถเกี่ยว temco เกษตรพัฒนาฮะ สาขาใหญ่อยู่ที่ จังหวัดพิษณุโลกฮะ อีซูซุ 6HK ครับผมเครื่องยนต์ ไปได้ครับไปได้ ไปหนึ่งอุ้มพอดีฮะ ข้าวเต็มถังเลย นี่ รถเกี่ยวข้าวไทยไม่แพ้ชาติใดจริงๆฮะ เกี่ยวคล่องเกี่ยวดี S ซีรีส์ S 7000 temco เกษตรพัฒนา เบาเครื่องครับขึ้นคันนาฮะ ป้องกันข้าวกระชอก ออกจากถังนะ คันนี้น่าจะออกมาไม่นานฮะ ไม่นาน ฝากทีมงานเสี่ยโอ๊ตด้วยครับผม เสี่ยโอ๊ต รถจากไหนนะ รถจากไหน รถเกี่ยว
รถออกจากสุรินทร์ครับ
สุรินทร์ อ๋อ ปล่อยข้าวแล้วครับ โชเฟอร์ ปล่อยข้าว ปัจจุบันนี้รุ่นใหม่ๆนี่เขาทำ ราวมาให้แล้วไม่ต้องใส่ท่อ PVC นะ ไม่ต้องใส่ท่อ PVC ถ้า 7,000 นี่ทำปากเกี่ยวมานะอยู่ประมาณ 3 เมตรนะครับผม 3 เมตร ไม่เกินนี้นะครับ เสี่ยโอ๊ตนะ จากศรีขอรภูมิ นะฮะ มาเกี่ยวที่บุรีรัมย์ทุกปีฮะ แต่ศรีขอรถเกี่ยวเยอะนะ เกี่ยวเยอะ มาลงเกี่ยวที่บุรีรัมย์นะครับ ปล่อยข้าว <coughs> เรียบร้อย เกียร์ต่อครับผม ก็ ฝากกันด้วยครับผมทีมงานเสี่ยโอ๊ตศรีขอรภูมิสุรินทร์นะครับ จวดต่อครับ คลิปนี้ ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม ฝาก All New Pro S7000 temco เกษตรพัฒนาไว้ด้วยครับผม สนใจศูนย์ไทยจำหน่ายฮะ ติดต่อได้เลยนะ